สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งรถ ยำนาครับผม รถปั่นนาครับรถปั่นนา คูโบต้า เนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับ เป็นไงครับบรรยากาศ คนน่ะนก นกบักหลายเด้อพุ่นน่ะนก นกสีขาวมาหากิน มาหากินหอยครับ มาแล้วมาแล้ว เนี่ย ครับ อ่า เป็นไงครับมันออก ปั่นออกเบิดว่ะ นี่แหละครับวิถีชีวิตครับ ของคนเฮ็ดนาครับ นะครับอันนี้ก็อันนั้นก็อีกคันหนึ่งเขาเจ้าปั่นอยู่คือกัน อ่า โอ้นกแม่พุ่นอ่ะ ป๊าด ป๊าดพุ่นอ่ะนกอ่ะ ฝูงบินนก สีขาวเลยครับ พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะนก สีขาว พุ่นอ่ะฝูงหนึ่งอู้ฝูงหนึ่ง นก สีขาว เดี๋ยวสิลองขับเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดน้อ เดี๋ยวสิลองขับเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวให้เพิ่น เพิ่นมาปั่นปั่นมาฮอดก่อน ถ้าเพิ่นให้ขับก็สิขับเพิ่นบ่ให้ขับก็บ่ขับ ถ่ายอย่างเดียว นี่แหละครับปั่นออกมันสิแตกจั่งซี้เดะนี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ให้มาเบิ่ง บรรยากาศครับบรรยากาศ ปั่นนา เพียงเท่านี้นะครับผม ผมผมสิมารับเพิ่นไปกินข้าวนั่นล่ะ ผมก็เลยมาถ่ายวิดีโอก่อน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ